สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่นแรงค์ สี่ วี สี่ แบบใหม่นะครับ ก็ปรับมาใหม่ใช้ได้สอง skill นะ แต่ว่าผมใช้ไม่เป็นอะ <laughs> แล้วถ้าใครอยากผมดัน สี่ วี สี่ แบบจริงจังนะครับ ก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เพจ เค ดับเบิลยู Shop เอ็กซ์ ทู เพจซื้อขาย ไอ ดี Free Fire รับซื้อ ไอ ดี Free Fire ราคาร้อนขาย ไอ ดี Free Fire ราคาเริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันเลยนะครับ มีหมดเลยนะครับ ไอ ดี สายของแรสายนักแข่งสายไฮไลท์ ที่สำคัญนะครับ มีบริการหลังการขายด้วยนะ ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะ ไอ ดี ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วถ้าใครอยากเติมเกมนะครับ ผมก็แนะนำเว็บ Lynse เลยนะครับ ก็จะมีหลากหลายเกมให้เราเลือกเติมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ragnarok Genshin Impact Free Fire Valorant อาร์ โอ วี ก็มีนะครับ ส่วน Free Fire ก็เติมง่ายมากเลยนะครับ ใช้แค่ ยู ไอ ดี นะครับ แล้วแต่ละโปรโมชั่นนะครับ ก็จะเขียนบอกไว้เลยนะว่าเราประหยัดไปกี่บาท ได้โบนัสเพชรกี่เพชรนะครับ เวลาจะเติมนะครับ ก็ให้เราใส่ ยู ไอ ดี ของตัวเองลงไปตรงนี้เลยนะ เติมถูกเติมง่ายปลอดภัยไม่โดน refund นะครับ ถ้าใครสนใจเพจซื้อรหัส Free Fire กับเว็บเติมเกมนะครับ ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ มาครับทุกคนเราก็มาลองเล่น สี่ วี สี่ แบบใหม่นะครับ สอง skill แต่คือตอนนี้ผมมีปัญหาตรงที่ว่า skill ที่สองอะผมต้องกดตรงไหน ผมหาไม่เจอนะผมกำลังหาอยู่เนี่ย skill สองต้องกดตรงไหนวะ เนี่ยผมไม่มีจริงนะ เฮ้ยไม่ใช่อันหน้าจอ ผมหาไม่เจอปุ่ม skill สองอะผมมีแค่ skill เดียวอะ เสียเปรียบจัดนะอย่างงี้ เนี่ยตรงหน้านี้ผมก็มีสอง skill นะ แต่มันไม่มีปุ่มอะปุ่มอยู่ไหนอะ ถ้าใครรู้รบกวนบอกหน่อยนะครับคนดู ผมไม่รู้จริงนะ เฮ้ยโดนปล่อยโดนด้วย ผมน่าจะโดนโถมอะดูทรงแล้วน่ะ เฮ้ยสวยตัวนี้โดนโดน ดาวหนึ่ง ปาผมอะนะปาผมอะนะ ปึ๊บ ค่อยๆมาครับ เขาต้องชุบเพื่อนแน่ อ้าวเฮ้ย คมนะคนนี้คมจัด เฮ้ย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  ดาวสาม ตัวท้ายเพื่อนกับผม เอาไปชุบเพื่อนซะงั้นเลย เอาเอาจะดาวสี่ เอาดาวสี่ เฮ้ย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  ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เอ้า skill อะไรเนี่ย โอ้โหจะผมจะเอ็ดจบเลย skill อะไรอ่ะทำไมมันเป็นวงแดงกับวงเขียวอ่ะ ผมเคยเห็นแค่วงเขียวนะไม่เคยเห็นวงแดงวงส้มอ่ะวงอะไรนะ โกงเกิน อุ้ยซื้อปืนอะไรดี ซื้อปืนอะไรดีเราปืนนี้ก็แล้วกันนะ ไม่มีไอวอลด้วย รอปาดขวาเผื่อมีคนมา ผมว่าต้องมีชัวร์นะไงเห็นปะตรงหลุมเห็นปะทุกคน ตรงนู้นอะตรงใต้พื้นดินอะนอนอยู่นะ ผมเห็นนะไม่ใช่ผมไม่เห็นมาสองตัวนะครับขวามือ นั่นแน่ เข้าหัวไปตึงนะสวยเพื่อน เก็บของครับงานนี้ นี่ใน airdrop มีอะไรมีวอลสวย นี่ไง หนึ่งตัวนะครับ สวยเพื่อนเราจัด เพื่อนเราจะจัดผมชุบก่อนเอ้ยข้างนอก ชุบก่อนนะ เอา เอาเรียบร้อย ตายวงนะครับ ผมอยากได้ซองควงอ่ะเกมนี้ตังพอซื้อไหมเนี่ย ไม่พอ ไม่เป็นไร อืม skill สองอยู่ไหนวะ skill สอง คือผมต้องปรับปุ่มไหมหรือยังไง ปุ่มมันอยู่ไหนอะปุ่ม skill อะ อยากใช้สอน skill บ้างอะมันเป็นยังไงอะ ยังไงคีคนดูคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมไม่รู้จริงอะ เปิดจบเปิดจุดไม่สนด้วยเล่นอย่างเดียว โอ้ยนายมาขวาเยอะมาก โอเคตัวนี้โดนๆนะเล่นเลย แต่เขามีโคโน่ดิ เขาบอกหกไปแล้วครับ สายป่วน เราเป็นสเต็ปลิงอยู่แล้วสเต็ปลิงป่านะ เพื่อนดาว สวยแล้วไง เพื่อนดาวสอง ครบเลยเพื่อนข้างหลัง เอ้าเมื่อกี้เพื่อนเบอร์สามเหมือนจะอยู่ข้างหลังไม่ใช่หรอ ใช่ปะที่ผมมาเล่นทางเนี้ยเหมือนเพื่อนเขาอยู่ข้างหลังนะ ผมเลยมาเล่นมุมนี้คิดว่าเพื่อนจะรอครบ วาย วาย โอ้ยทีมนู้นเหมือนจะมาสามคนเลยนะครับ เอาแล้วไงเจอเกมตึงแล้วไง ได้สองคนแต่ว่าไม่มีไอวอล จบจัด เกมนี้เราต้องใจเย็นนะครับต้องหนักอะเล่นหนักไปเล่นวัดไม่น่าไหวนะไม่มีอะไรเลยไอวอลก็มีลูกเดียวเกาะหมวกก็ไม่มี ทีมนู้นน่ามีตัว snipe ด้วยนะเล็งอยู่นะสวย แลกๆกันไปผมช่วยเพื่อนก่อน นี่สเต็ปนอนชุบชุบเร็วขึ้น ปึ๊บนอนต่อ <laughs> ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมว่ามาทางนี้แน่เลยตัวซ้ายเมื่อกี้เงียบๆนะ นี่ไง เสียงเพื่อน โอ้โหเพื่อนโดนดัก เพื่อนโดนดักแบบนี้ผมเลือกอะไรได้ไหม แลกกันหนึ่งหนึ่งนะครับผมไม่กล้าวิ่งว่ะทุกคน โอเค ข้างล่างมาแล้วผมได้ยินเสียง เก็บศพอยู่นะ อุ้ยเก็บศพนานจังเพื่อน นั่นไง นี่แหละเขาเก็บน้ำผมจะโดนตัวอื่นยิงไม่ใช่อะไร มาแล้วนะ ดาวหนึ่ง โอ้โหเหลือสามโตสี่โตเลยนั่นน่ะ มาครับดูกลางมีใครมาไหม ดาวหนึ่ง เจ็บ เอาเปิดโคโน่อย่างนี้เข้าไปเล่นครับนัว เจ็บเพื่อน สวย มาครับพลิกได้พลิกได้ เจอสเต็ปลิงป่าไง แล้วเกมนี้ผมได้จับ snipe ด้วย รู้มือกันอยู่นะมือ snipe เนี่ย แล้วผมเอานกมาทำไมเนี่ย สี่ วี สี่ เนี่ยเขามีสอง skill กันอะ ผมมีแค่ skill เดียว ผมพอมีเหลี่ยมอยู่ด่านเนี้ย เห็นปะ ถ้ายิงฟรีตัวนึงนะดาวหนึ่ง เอาดาวสอง เฮ้ยซากีตกน้ำนั่นแหละถ้า G2 เล่น snipe อย่างเงี้ย คือคลิปไม่ต้องมีซากีแล้วก็เลยนะ เอาจริงเลย ถ้า G2 มันจะเล่น snipe อย่างเงี้ย ต้องดันแล้วป่ะช็อตนี้ เข้ามาชุบเพื่อนนะนะทอยเนอร์ เอา ดาวชุบเพื่อนก่อนนะครับ เราจะไม่รีบเล่นเราเอาชีวิตเพื่อนก่อน เฮ้ย เพื่อน นึกว่าไม่เห็นผม ดาว มาดิเอทด้วยเกมเนี้ย เอาจัดแต่ว่า skill สองใช้ยังไงเอางี้ดีกว่า skill สองอะใช้ยังไง มาครับทุกคนขอต่ออีกสักเกมนะ รู้สึกว่าตึงมือดี มาครับเกมที่สองได้แดงชนะบาป เจอแรงแดงสามคนนะครับ ทีมเราน่าจะแดงทุกคนนะ เอ้าทำไมรอบนี้ไม่ไม่มีให้เลือก skill สองอะ เอ้า ไปกันใหญ่แล้วทีนี้พัง ผมก็ไม่ได้กดอะไรนะทำไมไม่มี skill สองรอบนี้ดูว่ามันสุ่มเหรอ หรือยังไง สุ่มแบบอาจจะเจอเกม skill เดียวหรือว่าเกมสอง skill อย่างนี้เหรอ ไม่น่าใช่มั้ง ดาวหนึ่ง จะดาวสองเพื่อน ดาวสอง มีคนไปโดนแถวนี้ โอ้ยดาบ เรียบร้อยครับ โดนโดนปุ๊บโดนดาบฟัน สวยเพื่อน เมื่อกี้ผมโดนเครื่องบินบินใส่แล้วเดินไม่ออกเลยนะ สตันเลย เหมือนโดนแวน skill สองอ่ะ เฮ้ยผมติดใจ snipe ว่ะ ต้องเล่น snipe แล้วไหมอย่างงี้ ไม่ได้ไม่ได้ ปืนนี้ก็ดีนะ ซี สี่ Kingfisher อ่ะ ผมบอกเลย ถ้ายิงติดหัวหน่อยอ่ะ โคตรดี ผมจะออกขวานะครับ มีไอ้วอลสองลูกน่าจะเล่นได้ ขวามาหรือเปล่า มาหนึ่งนะ ตัวไปยี่สิบ damage ประมาณ ดันครับดันเลย ขอดูเพื่อนเขาแป๊บเขามีเพื่อนหรือเปล่าอ่ะ นั่นไง อยู่ไหนอ่ะ โอ้โห อยู่ซ้ายนู่นเลย ตรงบันไดนู่นเลย ที่ยิงผม นู่น ตรงเพื่อนเบอร์สองอ่ะ พลาดครับ พลาด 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 เพื่อนดาวอีกหนึ่ง โอ้โห เกมนี้ สวยเพื่อน เกมนี้ไม่น่าพลาดนะ ปืนเรานำเขาอะ แต่ผมโดนตัวไกลยิงไง แบบไกลนู่นเลย ไม่คิดว่าเขาจะยิงนะ เขาอยู่ตรงบันไดเล่นยากด้วย แต่ยิงผม อุตส่าห์เปิดหัวไปแล้วตัวเมื่อกี้นี้ มาวัดหัวเลย ขวามือหนึ่งซ้ายมือสองนะครับ ขวาหนึ่งซ้ายสอง ขวาสองนะครับ ครับ ผมตอดเลือดหมดอะตัวหัวเอาหมด ไม่มีลูกซองพกด้วยเหรอ แบบซีสี่ อ๋อซองยาวเสียงซองพก เพื่อนทางขวาตายนะครับ เขาน่าจะดันมาผมดูแล้ว สวยครับ เป้าล็อกขาแต่ว่าได้อยู่ เข้าแรง ขวาเหลือหรือเปล่า โอ้ยตัวนี้คนนี้ปืนชาร์จ โอ้ยกระโดดทำไมเกม กระโดดทำไม ปัดหน้าจอกระโดด แล้วผมกระโดด สวยเพื่อนตัวท้าย เอามัน เพื่อนต้องไหวนะ โอ้โห ไปพลาดซะได้ไงผม หนึ่งหนึ่งครับ ผมบังท้ายให้เพื่อนเลย เอ้า เพื่อนมาซะงั้น อ๋อ นึกว่าเพื่อนจะมาเล่นแล้ววิ่งติดผม วิ่ง วิ่งมาชุบผมนะ อ้าว ชุบได้ สวย อ๋อ ชุบไม่ได้ เมื่อกี้ผมปัดจอแล้วผมกระโดดเฉยเลยว่ะ โอ้โห คนนี้ตึงอะเนี่ย ฮาคิสังเกตอะ ตึงตึง เกมนี้เหมือนจะเจองานยากนะครับ งานหยาบนะเอ้ยต้องปืนหลักหน่อยแล้วมั้งเกมนี้ มาครับลูกซองยาว แต่ไม่อัพเวลนี่อะดิ ปัดจอแล้วผมกระโดดได้ไงวะผม เราจะนั่งแอบในบ้านนะเล่นซองยาว พูดเล่นใครจะแอบล่ะ อุ้ยหลายเม็ดเลย เข้าบ้านก่อนครับเยอะผมว่ามาเยอะชัวร์ ไม่มีเวลเกมไม่มีเวลเกม ช่วยเพื่อนก่อน ดาว เหลือตัวไกลนะครับสวยคนนี้เวลสองเลย ชุบหน่อยครับชุบหน่อย นั่งยิงอย่างนี้ ปึ๊บ ตาย เมื่อกี้ก็ได้ไปสองอัพเวลเลยนะผม มาครับแมปที่ผมดันเลยนะผมจะดันขวา เฮ้ยอัพเวลซองหน่อย สวย มา ตัวทองบอกซองสามไม่ไหวไม่รู้จะว่าไงแล้วไปไปไปดันเลยดันเลย มีคนมาไหม ไม่น่ามีมาครับทางเราเงียบมากเลย เฮ้ยผมอ้อมหลังมันไม่เจอเลยเพิ่งเจอเลย มาหนึ่งโอ้ยโดน snipe โอ้โหตรงนี้เลย โอ้โหตัว snipe ยินครบตรงนี้ตายแล้ว ผมไม่คิดว่าเขาจะได้หลังขนาดนี้นะมันหลังไปตรงนั้น โอ้เกมนี้เกมตึงว่ะทุกคนน่าจะสี่สามสามสามอ่ะ มาดิ มาดิ ไหวนะเพราะว่าที่เหลือเขาอยู่ไกลนั่นแหละ ตัวที่เหลืออยู่ไกลนะครับ น่าชุบเพื่อนได้อยู่อุ้ยโดนสไน เฮ้ย ซองชาร์จเวอร์จัดเม็ดเดียว แล้วคือเพื่อนยังเกิดช็อตเนี้ยเพื่อนเกิดจัด มาดิ ไหวนะซองชาร์จ โอ้โห โหดจัดเพื่อน เกมนี้คือเพื่อนแบกนะครับมาผมขอเล่นบ้างซิซองชาร์จ จะโหดเหมือนเพื่อนหรือเปล่าเอางี้เลย มา เอาเพื่อนทิ้งบาเรตไม่แมวเล่นซองชาร์จดีกว่า ซองชาร์จมีสี่เม็ดด้วย ขวาบนจะมีไหมเอ่ย ผมว่าน่าจะมีนะ ไหน มีไหมทางขวาบน ไม่มีนะครับ ข้างล่างมีหนึ่ง ลงเลย โอ้เห็นล่างหนึ่งตัวอ้อมอยู่ เพื่อนดาวหนึ่งดาวสองเว้ย เอาจัด สองชาร์จใช่ไหมนะเพื่อนเบอร์สาม ผมกำลังไปช่วยเพื่อนเพื่อน มาแล้วครับพระเอกมาแล้ว เอ้า มาดูดิ สองชาร์จผมจะเป็นไง มาดิ อ้าม <laughs> เฮ้ยแต่ยิงตัวเดียวเอง สองชาร์จอะไรนี่